สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำลูกเล่นใหม่ๆบน ไอโฟน กันนะคะ
เข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ แล้วเข้าไปที่การช่วยการเข้าถึงค่ะ เข้าไปที่การสัมผัสค่ะ แล้วเลื่อนไปข้างล่างสุด กดไปที่การแตะด้านหลังค่ะ
เคาะไปที่หลังเครื่องสองครั้งเพื่อให้แคปหน้าจอค่ะ และเคาะสามครั้งเพื่อให้เปิดไฟฉายค่ะ
ลองไปเล่นกันดูนะคะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ไมค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ